สวัสดีครับ ผมถ่ายดะ Channel นะครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นี้นะฮะ ก็คือทำ YouTube ยังไงให้ได้เงินล้านภายใน สาม เดือนนะฮะอ่าต้องบอกก่อนให้ได้เงินล้านภายใน สาม เดือนอ่าผมจะมาพูดให้ฟังก็คือลักษณะของการทำ YouTube ก็คือการทำคลิป อ่าเพื่อเผยแพร่ออกไปทางช่องทาง YouTube นะฮะอ่าการทำคลิปออกไป ผมสังเกตได้จาก การสำรวจมาและการที่ผมได้ค้นคว้าข้อมูลมานะฮะ เพราะคลิปแต่ละคลิปจะใช้เวลาในการทำประมาณเฉลี่ยนะฮะ เฉลี่ย อันนี้ต้องพูดถึงว่าเอามาเฉลี่ยกันทั้งหมดทุกช่องนะฮะ จะอยู่ที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ นาที อันนี้โดยเฉลี่ยนะฮะ หรือมากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็ไม่แน่ใจนะ แต่เฉลี่ย แล้วเราจะทำยังไง ให้ได้เงินล้านภายใน สาม เดือน ถ้าเราคิดกันในหลักของความเป็นจริงนะฮะ ก็คือทุกคนต่างต้องมีเวลาเป็นของตัวเอง ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดวันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาทำงานคือ แปด ชั่วโมง คลิปที่ทำคือ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อ่า แล้วเราถ้าเราเปรียบเสมือนการทำงาน เราทำวันละ แปด ชั่วโมง เราก็เอาตรงนี้แหละครับ เราก็เอาตรงนี้แหละมาทำ คุณทำยังไงก็ได้ให้เหมือนคุณทำงาน เพราะที่คุณกำลังทำคือกิจการของคุณเอง คือช่องของคุณเอง คือรายการของคุณเอง คุณเอาเวลา แปด ชั่วโมง หนึ่งคลิปใช้เวลาแค่ สิบห้า นาทีนะฮะ คุณลองเอามาคูณดูครับว่าวันหนึ่งคุณสามารถทำได้กี่คลิป การทำคลิปคือการสะสมเงินนะฮะ คือทำทีเดียวแล้วก็ค่อยๆสะสม ที่เขาเรียกกันอะไรนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไร just in time เหรอ นะฮะ ก็คือใช้เวลาหาเงินนั่นเอง ก็คือเหนื่อยชั่วครู่สบายชั่วโคตร อ่า อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะ เราลองเอา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งคลิป เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาที คุณได้ทำได้ถึง สาม คลิป อ่า หนึ่ง ชั่วโมงได้ สาม คลิป แล้ว หนึ่ง วันมี แปด ชั่วโมง แปด สาม ยี่สิบสี่ คุณได้ ยี่สิบสี่ คลิป ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่ง เดือนดูสิครับ ทุกคลิปที่มีคนดู ได้ตรงนี้นิดนึง ตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ตรงนั้นนิดนึง ตรงนี้หน่อยหนึ่ง คุณลองคิดดูนะครับว่าสามเดือนคุณจะทำได้กี่คลิป นะ ไม่จำเป็นจะต้องว่าคุณจะต้องทำ โอ้โห ผมจะทำคลิปนี้พี่ออกมา อ่า วันหนึ่งผมจะทำ อ่า ชั่วโมงหนึ่งผมจะทำสามคลิป สี่คลิป มันก็แล้วแต่ อ่า เวลาของแต่ละคนว่าคุณมีเวลาทำกับมันแค่ไหน จริงจังกับมันแค่ไหน ตั้งใจมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำ เหมือนที่ผมบอกก็คือ การใช้ หลักการในการล้อม ในการหว่าน คุณหว่านไปเถอะ คุณล้อมไปเถอะ สักวันหนึ่งนะ ผลตอบแทนมันจะมหาศาล เพราะถ้าหนึ่งวันคุณทำได้ อ่า เอาสามสิบคูณยี่สิบสี่ดูเลยครับ หนึ่งวันคุณสามารถทำคลิปได้อย่างน้อยๆ สิบคลิป อ่ะ เอาสิบคลิปพอ หนึ่งวันคุณทำได้สิบคลิป หนึ่งเดือนคุณทำได้เท่าไหร่ครับ สามร้อยคลิป <coughs> สามเดือนคุณทำได้เท่าไหร่ครับ เก้าร้อยคลิป คุณลองเอา หนึ่งเดือนคุณทำได้เก้าร้อยคลิป แล้วหนึ่งปีคุณทำได้กี่คลิป แล้วคลิปพวกนี้จะเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์ที่สะสม อ่า เป็นสะสมรายได้ของตัวเรา ปลุกพลังจากตัวเองออกมาครับ ปลุกพลังจิกหัวตัวเองขึ้นมาเลย แม่งวันนี้กูจะนอน ไอ้เหี้ยมึงจะนอนได้ยังไงวันนี้มึงมีงาน อ่ะ เหมือนคุณทำงานประจำ พรุ่งนี้คุณก็ต้องตื่นทำงาน แปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น แปดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น คุณยังไปทำได้ แต่อันนี้ อันนี้คือรายการของคุณ ช่องของคุณ ธุรกิจของคุณ แต่คุณกลับจะมาลง ผมเห็นนะ อ่ะ เดือนหนึ่งลงสองคลิป สามคลิป อาทิตย์หนึ่งละคลิป เข้าใจครับว่าเวลาไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งคุณทำงานประจำ คุณทำได้แปดชั่วโมง แต่งานของคุณ คุณทำไมมีข้ออ้าง อันนี้มันคือข้ออ้างนะฮะ ผมจะบอกให้ อันนี้มันคือข้ออ้างของตัวคุณเอง มันไม่ใช่อะไรนะ เหมือนผมตอนเนี้ย ผมนั่งอยู่ ผมหายใจทิ้งไป ทิ้งไป ผมจับโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วมาพูด หลักการที่ผมจะทำ ผมจะทำอย่างบ้าคลั่ง ผมจะทำแบบ มันไม่มีคำว่าตามไม่ทันหรอก มันไม่มีคำว่าสายหรอก ลงมือทำ ผมจะทำ ต่อให้ใครจะดูถูกจะอะไรผม ผมไม่สน แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว สักวันสิ่งที่เราตั้งใจ สิ่งที่เราทุ่มเท มันจะกลับมาตอบแทนเราเอง นี่นะ ที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ คุณอย่าไปแคร์คำพูดคน เพราะถ้าผมแคร์คำพูดของทุกคน ผมคงอยู่ไม่ได้จนถึงอายุ สามสิบห้า สามสิบหก หรอก เราต้องหัด หัดทำให้เหมือนงานประจำ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จ ผมเชื่อเลยว่าเงินล้านอยู่ไม่ไกล ถ้าคุณตั้งใจและมุ่งมั่นกับมันพอ วันนี้ผมได้มาทำคลิปนี้ออกมา ได้มาทำคอนเทนต์นี้ออกมา ก็คือผมอยากจะพูดให้ฟังและเป็นแรงบันดาลใจว่าผมก็มือใหม่ ตอนนี้คนกด ซับสไครบ์ ก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่คน แต่ผมจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ จะพยายามหาข้อมูลดีๆ หาสิ่งดีๆที่จะมาตอบแทน ถ้าสิ่งที่ผมทำไป วันนี้ผมให้ วันหนึ่งผมก็ต้องได้กลับ วันนี้ผมพูดออกไป อาจจะไม่มีใครดู หรืออาจจะไม่มีใครสนใจ แต่สักวันหนึ่งผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมทำ ขอให้เรามีความเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำ ว่าจะสำเร็จ สักวันมันก็ต้องสำเร็จ สักวันมันก็ต้องทำได้ อย่าลืมนะครับ ทำทุกอย่างให้เป็น ตามชีวิตปกติที่เราทำ แล้วคุณจะสำเร็จในชีวิต และมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ โทรศัพท์ทุกคนมี หยิบขึ้นมาเลย คุณทำอะไร ถ่ายไปเลย ลักษณะของการหว่าน หว่านพืช คุณปลูกอย่างเดียว คุณก็จะได้กินอย่างเดียว แต่ถ้าคุณหว่านสิบอย่าง คุณก็จะได้กินสิบอย่าง แต่ถ้าคุณหว่านร้อยอย่าง คุณไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้ว คุณรอ รอแค่นั้น ใช้เวลาครับ ใช้เวลาความพยายาม สักวันมันต้องเห็นผล และมันต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่เราทุ่มเท ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ผมก็จะทำให้ได้ เพราะผมตั้งใจที่จะทำ อาจจะทุกคนอาจจะมองว่า อ่า รู้แล้ว รู้แล้ว แต่คำว่ารู้แล้วนะฮะ คุณทำหรือยัง คุณยังไม่ได้ลงมือทำอ่ะ แล้วคุณจะสำเร็จได้ยังไง ถ้าใจมึงกล้าคิด มึงก็ต้องกล้าทำ ผลจะออกมายังไง มึงอย่าไปแคร์ในส่วนนั้น มึงคิดอยู่อย่างเดียว กูทำ เพราะกูเชื่อ และสักวันสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราตั้งใจ จะตอบแทนเรา ไม่มีคนเก่งคนไหน ไม่มีคนรวยคนไหน ที่ไม่ตั้งใจทำ เขาผ่านจุดจุดหนึ่งมาเยอะ กว่าเขาจะมาสำเร็จ แต่ในสิ่งที่คุณไม่สำเร็จ เพราะคุณไม่ได้ทำอย่างเขา วันนี้ยังไงผมก็ขอบคุณนะฮะ แล้วจะคิดคอนเทนต์ดีๆ และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนมีกำลังใจสู้ วันนี้ผมก็จะ ทำ ในสิ่งที่ผมตั้งใจ และผมก็จะทำให้เป็นธุรกิจของผม ให้เป็น รายได้ของผม ผมจะทำให้ทุกคนดู ถ้าผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ